ก็ไม่มีบุญบารมีหนูขอก่อนได้งานร่ำรวยถูกหวย
หนูเกรงใจนะ เพราะอ้ายแท้แท้
สาธุ
ได้ทอง คู่ครอง
<laughs> พี่รักสวัสดีค่ะ
โควิดไม่เป็นร่มเย็นสาธุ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 
การบ้านสู้ๆเรายังไม่ทำเลยเธอ
สาธุ สาธุณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ที่พักใจณแหล่งนี้เรามีพิธียิ่งใหญ่ณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรากราบสวีดาสวัสดีทุกท่านเรื่องงามยามดีกับเพลงนี้นะท่านโอ้มากันมากแหลกกับใจหายและนั่นมีปัญหามากโรคชีวายเพราะมันนั่งเดานั่งกั้นหายใจไม่ค่อยออกมาเลยบอกให้ช่างมันคิดอะไรไม่ออกหรือตอบไม่ทันหรืออ่านไม่ออกวันนั้นไม่ตอบแค่ไปบอกให้อีเดียวเลยฉันช่วยทำแล้ว
ได้บรรได้สองบรรทัดอยู่เลยอะ ขอบคุณค่ะพี่สุรินทร์เฝ้าหนูไหมหรือว่าง่วงแล้ว ไปส่งงานก่อนนะครับครับขอบคุณนะคุณเธอ
ตาเชื่อแกหลวงพี่ตั้งเพลงเดียวได้พันล้านแต่ตอนหลวงพี่ตั้งหนวดกับจมน้ำแก้วคาดแล้วมาได้ต้องมาติดมองแต่ว่าอมเนี่ยหลวงพี่ตั้ง
ขอบคุณครับ
พี่ตั้งเปิดจองซื้อนำเสริมความมั่งคั่งไม่อยากโยนเลิกตังเหยียหลวงพี่ตั้งเสริมดวงเสริมร่างตัวเด่นพระสเตย์มึงอย่าลังตกน้ำไม่ไหมและตกไฟไม่ไหลขอเชิญมาพิสูจน์ว่าของจริงไม่ใส่ห้อยและเข็มตกพุ่งมงคลสมัยห้าสิบหนึ่งตกสิบเพิ่มอายุไขตอนไปวางคำล้อช่วยกับรถไม่ไหลมียางโยมาทำบอกให้โตได้ไหมเลงไหน
เราทำกันบ้านต่อแล้วนะมีอะไรเรียกหนู
รับรองหลับไหลครบถ้วนสรรพคุณหาซื้อที่ไหน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ให้สังเกตราคาเป็นเลขมงคลเข้ามาทำจิตอธิษฐานผมจะแก้ทุกปัญหาหากท่านมีปมขาเข้าอาจจะเดินบนพื้นออกยืนบนน้ำพร้อมหน้าอาคมร้อนอีกแรงอีกด้วยพลังแห่งไฟเพื่อไว้ด้วยอำนาจแรงลม
<laughs> มีตังเท่าไหร่
แทงไม่เข้ามึงลองดู
สวัสดีอะท่าน
<laughs> นั่นแหละอย่างที่หนูบอกแหละอย่าให้พูดบ่อย
เอาวิชาเจอกูท่าน
<laughs> อายคนนะ พี่นัท
ไม่สัก
วันนี้กี่ข้อกันบ้านเหรอ
ของจริงนะนาย
สามสี่ข้อสี่ข้อ
ของมาเหรอท่าน
เลือดกูนี่มาแล้ว แล้วกูเป็นไรไหม
เป็นไหลเป็นทาง
หนาวไหมไม่หนาวเลยร้อน
เลยท่าน
เดี๋ยวกูมา
ไปไหนอะท่าน
พี่สุรินทร์หนาวไหมหนูก็งงเหมือนกันว่าเนี้ย วีเจครับว่าไงคะ
ไม่ดี
<laughs> ว่าไงคะคุณแอดมิน
ได้งานร่ำรวยถูกหวยสาธุ
ได้เงินได้ทองคู่ครอง
สาธุโควิดไม่เป็น
เรียกดู
สาธุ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 
<laughs> ไม่ชินเลยหนูไม่ชินที่เรียกหนูว่าวีเจแหละ
สาธุสาธุจบพระอาจารย์ฟังกันตำนานท่านนั่งนำสรุปเฮ้กูจะไปได้บ้างเชื่อตัวเองแล้วกันเพราะทำไงได้เงินในของแท้เพราะว่าจะโดนโจรปล้นมันเลยพ้นปากคนมันเพราะของมีคมกูลองแหละโดยลงมาเข้าไปหยิบหลวงพี่ตั้งมาองค์เท่านั้นแหละ
ลองพี่ตั้ง
ช็อกโกแลต
<laughs> หนูคะ ว่าไงคะ <laughs> พี่ไมเคิลสวัสดีนะคะ คุณนนท์ปีสวัสดีค่ะ
มันก็ใส่ชิตลปันให้เขาจะบอกเป็นศิลปะกูเสียสละนั้นมาตายในทุกขนาดทักษะทุกอย่างรถบ้านอย่ามาหาก้าวหน้าขอฉลามเพราะกู
กูกูต้องกูต้องตั้งนานที่คนมาแบบกูหาไกลกันแล้วว่าจะเลิกสติแบบพี่นั่นแต่จะมุนาหัวตีเป็นลูกบ้าปฏิกูติกูติว่าอาจจะเหียจะโนนาจอ
อย่าโมโหสิ่งของศักดิ์สิทธิ์มันก็เป็นกำลังใจ
ก็ใช่แต่ก็เพราะตัวกูด้วยไง
ชินแล้ว
โอเคสู้ๆเป็นกำลังใจ
อ่าฮะโอเคขอบคุณนะ
ใช่ ดูโทรศัพท์ ยังเลยอ่ะพี่นัท เพราะว่าตอนเวลาหนูไลฟ์มันไม่ขึ้นอะไรเลย แค่คนรู้จักก็ดีนะคะหนูต้องลงไลฟ์ก่อนนะถึงจะไปดูได้เพราะว่ามันหลุด หนูปัดแล้วมันหลุด ส่งสลิปมาให้ดูเลยได้ไหม <laughs> คุณเป็ดสวัสดีนะคะ
เขาทำหัวใจฉันแตกสลายหลายทางสหายฉันเริ่มสงสัยว่าเขารักจริงหรือหลอกหลายไปไม่ต้องไม่ก่อนไม่บอกไม่ตอนไม่รอดูหนังด้วยกันไม่
พี่บอลสวัสดีค่ะ พี่ก็จนช่วงนี้
ไล่ไม่ ต้องไม่
นั่นไงหนูบอกแล้วว่าหนูไม่เอา
กูจะบ้าหรือมันออกใจว่ากล้า
พี่หมูทะกินข้าวอิ่มแล้วบอก
วัน
ไปซื้อที่ไหน
ไม่เหมือนเดิมเธอคิดว่าฉันสินะ
สามพันกว่า เมื่อวานเหรอ หรือว่าวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ วี เจ พี เค เอครับไปกินข้าวแถวไหนอะพี่หมูทะ วันที่ยี่สิบอ๋อ ไหนบ้านเกาะจริงเหรอ ได้อะไรกินบ้าง
ใจด้วยขอบคุณในมากที่มาช่วยฉันออกจากมุมมืดที่ถูกมอมเมาด้วยความรักหัวใจที่ฉันฟูฟักควรได้รับการพักผ่อนเสียก่อนละมันคงแบบช้ำจำมันซ้ำเกิดทน
แอบนวดเปล่า
ช่วยด้วย Help Help my heart is melting กูควรจะคิดได้
แอบนวดเปล่าพี่หมูทะ
ระวัง ให้ดีอย่า
มีแต่ตังโสด
รอกันมันสิได้
ตึ๊ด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 
รักเขาแต่ว่ารักตัวเองเนี่ยนะอีจิบหายตัวแทนแห่งม้านายลงใจแกเอง
หนูว่าหนูทำไม่ได้นะทำการบ้านไม่ได้ หนูว่าแต่ขี้โม้
ที่เคยเธอกลายเป็นแค่ของทำร้ายตัวเองซ้ำๆอย่าประมาทตัวเองให้มัน
<laughs> พี่เอ่อพี่ภูมิสวัสดีครับ
นั่นแหละคือคนที่แสน
อ้วนเนอะได้หลายอย่างปะนั่น พี่พี่ก็อยากให้ขอบคุณค่ะ
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามไงฉันเชื่อว่าเขาจะทำได้ เขาบอกว่ารักฉันมากมายอย่าจัดการเขาเลย
หนูหนูจะหนู <laughs> ขอบคุณนะพี่นะ ให้อีกไม่เอา เจ็ด สองสามสี่ เฮ้ย ส่งอันเดียวได้คืนตั้งแปดแน่ แต่มันได้อะไรคืนอ่ะพี่ภูมิ เอาดีไม่เอา Thank you ขอบคุณครับ ได้เลขแล้วนะหนูไปยกเลิกข้อความ <laughs> เธอเป็นสาวแล้วนะฮะขอบคุณนะอ้าย ขอบคุณครับคุณเธอหนูนึกว่าพี่ไม่ใช่คนไทย ขอบคุณนะ ไม่ต้องพูด หนูไม่เคยหนูไม่เคยเรียกร้องหนูไม่เคยขอด้วย แล้วหนูก็ไม่เคยอยากให้แบบ อยากให้หนูเป็นแบบเดือดร้อนพี่เลยนะ อยู่กับหนูมาปีนึงแล้วพี่ก็น่าจะรู้ <laughs> พี่ภูมิเลิกงานแล้วเหรอ หนูปากซีดมาก เพิ่งเลิก เพิ่งอ๋อเพิ่งเลิกกำลังขับรถกลับบ้านเหรอ แบตหมดเครื่องดับอ้าว แล้วตอนนี้ล่ะเพิ่งชาร์จแบตมาเหรอ อืม น้ำหยดใส่หนังสือ หยดใส่สมุด เปียกหมดเลย ขอบคุณกาทำไมมันไม่ขึ้นล่ะพี่ ทำไมมันไม่ขึ้น ไม่ขึ้นของขวัญใจลอย ไม่รู้ส่งแบบล่องหนบ้าง <laughs> พี่ออโต้สวัสดีค่ะ กดเรือโอ้ไม่ขึ้นเรือขึ้นถั่วก็ให้เห็นก็ยังดีเนาะ พี่ชื่ออะไรคะชื่อฟ้าใสครับ ไม่เท่ ไม่เท่เลยอ่ะ ใช่ ไม่เป็นไรพี่นัท หนูก็ทำงานอยู่ยังไงหนูมาไลฟ์ทุกวันเลย ไม่ต้องห่วงหนูนะ เข้าใจเปล่า ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แค่นี้เองจิ๊บจิ๊บ หนักกว่านี้หนูก็ผ่านมาได้แล้ว ไม่ต้องห่วง เข้าใจไหม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ในกลุ่มหนูนึกว่า ของขวัญใหม่มาเยอะใช่ในกลุ่มหนูหนูเพิ่งเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มซื้อขายเพชร มีคนขายหมื่นหนึ่งขายสี่พันสี่พันสองเอง หมื่นหมื่น หมื่นหมื่นหมื่นเพชรอ่ะหมื่นเพชรอ่ะ ขายสี่พันสอง ปกติหนูเห็นสี่พัน สี่พันห้าหรือสี่พันสี่นี่แหละ บักละ <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นเรือย้อนอ่ะ <laughs> เขาคุ้มคนเล่นประมูลจะขายถูกหน้าหนูก็ว่างั้นแหละหนูก็งง แต่ไม่มีคนซื้อเลยอ่ะ แต่ตอนนี้น่าจะออกไปแล้วมั้ง วันศุกร์ฟ้าและไอ้จะเติมส่งของขวัญให้นะค่ะโอ้ย เมื่อก่อนถูกกว่าใช่เมื่อก่อนถูกมาก ตอนนี้แพง เติมส่งแค่ยุดเดียว ใช่เดี๋ยวนี้โล่โล่หมื่นเออพันเพชรพันเพชรก็อยู่ที่สี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบหรือว่าสี่ร้อยสี่สิบบาท สี่พันต่อหนึ่งหมื่น ใช่ไหมใช่ใช่ อันที่หนูเจอนะแต่ราคาปัจจุบันมันก็จะน่าประมาณสี่พัน สามสี่พันสี่มั้ง เมื่อก่อนหนูมีพี่ที่รู้จักเขาเขาปั่นขายแต่ตอนนี้เขาแบบ เลิกเล่นไปแล้วนะ แต่เมื่อก่อนมีมีมียุทธประจำไงหนูไม่มีหนูไม่ได้ซื้อ หนูบอกเขาหนูเคยบอกยุทธประจำอ่ะยุทธคนเก่าที่ก่อนที่เขาจะหายไปอ่ะ <laughs> หนูบอกเขาว่า เฮ้ยถ้าเกิดพี่จะเอาเงินเติมเองอ่ะจะเติมเองสองหมื่นอ่ะมังกรสองตัวอย่างเงี้ย พี่ทำไมไม่เอาไปซื้อเอาไปซื้อในกลุ่มมันจะได้สี่ตัวเลยนะ พี่เขาก็บอกว่าคนอื่นกดมันไม่เท่ไง <laughs> เพื่อความเฟี้ยวเท่านั้น เขา ซื้อส่งพีเคกันแหละใช่ เพราะว่าเขานัดตารางส่งวันพรุ่งนี้กัน ไม่ส่ง เอาไปปั่นดีกว่าถ้าเกิดหงายอ่ะ ไม่ส่งเองไม่ได้ไง น่าจะเป็นแบบเหมือนพี่เบียร์ว่าแหละ แล้วก็แบบที่หนูเคยเล่าว่าเติมเติมหมื่นกว่าบาทให้หนูปั่นให้อ่ะ ไม่ได้ <laughs> หนูปั่นเหลือสองพัน แล้วเขาก็ไปพี่พี่เขาก็ไปปั่นได้สองหมื่นกว่า น่าจะปั่นเองแต่แรกเนาะไม่น่า <laughs> ไม่น่าเลยเนาะ แต่เดี๋ยวนี้หนูแอบไปส่องเฟซพี่เขาทำไมถึงพี่เขาหายไปเพราะพี่เขาแอบไปมีแฟนนี่เอง หนูเป็นหนูเป็นโคนันนะ <laughs> หนูเป็นโคนันเนี่ย โคนันหรือโคกระบือ เหมือนกันแหละเนาะ ขอบคุณครับ สามสี่ห้า หกเจ็ด สืบเก่ง ป้า มันขึ้นแนะมันขึ้นแนะนำเฉยๆ <laughs> มันขึ้นว่าบุคคลที่คุณอาจรู้จักอะหนูก็เลยกดเข้าไป หนูก็เลยอ๋อ อ๋อแหละ หนูก็เลย หนูก็เลยแบบ ก็ไม่ว่าอะไร ดีนะเราไม่มีเฟซกัน <laughs> ทำไมล่ะไม่อยากมีเฟซหนูเหรอ ทำไมไม่อยากมีเฟซหนูเหรอ อ้ายอ้ายจะไปตลาดตอนไหนเนี่ยฮะ ไม่อยาก ทำไมถึงไม่อยาก ถามจริง มีความลับกับหนูเหรอ ตึ๊ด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  อีกสักหน่อย ใช่เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูจะโอนให้แต่ว่าหนู หนูไม่ได้มีไงถ้าหนูมีหนูก็ไม่ห่วงว่าหนูมีแค่ หนูมีสามร้อย <laughs> แต่หนูจะจำเอาไว้ ว่าวันพฤหัสหนูจะได้คืนสามร้อยนะ <laughs> หนูแคปเอาไว้แล้วนะ ได้ โอเค <laughs> แล้วหนูก็จะลงแล้วอีก อีกห้านาทีอ่ะโอ้ยอีกสิบนาทีหนูจะได้สองชั่วโมง สิบนาที ไอ้ทิ้งอันนั้นไว้เลยก็ได้เรียกบัญชีอ่ะ ทิ้งเลขบัญชีไว้ เพียงผู้เดียว แถมแถมคิดมีได้ตัวหนึ่งมันบอกหนูจำหนูจำได้ไอ้บอกหนูอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับ คนเธอ ขับรถไม่ใช่หรอ ส่งของได้ไง ได้ได้ แคปไว้ <laughs> แถมเยอะจัง เอาพร้อมเพย์หรือเลขบัญชีครับวีเจ หมายถึงขอหนูเหรอขอพร้อมเพย์หนูเหรอ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสาม พร้อมเพย์ครับ ถ้าใครไม่อยากถ้าใครแบบไม่อยากส่งของขวัญเปลี่ยนเป็นพร้อมเพย์ได้นะคะพี่พี่ ค่าหมูกระทะ
ใจ
แอนหิวหมูทะ หนูอร่อยกว่าหมูทะอีก
ใจดีที่ต้องเลิกลา
หนูอร่อยกว่าหมูทะอีก
ไม่โทษชะตาเดินมาไกลจากวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีของในบางบางที
ฟ้าพาไปกินหน่อยอ้ายนั่นแหละอยู่โคราชนานกว่าหนูอีกอ่ะ หนูยังถามอยู่เลยว่าร้านไหนมันอร่อย
บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ
ได้หนูเลี้ยงแต่แต่แต่จ่ายเองนะ
แม้นานเท่าไร
<laughs> มาแล้วครับสวัสดีครับ
ลบเธอ
ไปมีแต่ความทรงจำ
เอาเธอนั้นฝังไว้
แบตจะหมดแล้วอ่ะ แบตจะหมดแล้ว งั้นหนูไปก่อนนะ หนูลงก่อน เสียดายแบตจะหมดแล้วอ่ะ ลงก่อนนะพี่ๆ เดี๋ยวถ้า ถ้าขึ้นใหม่ก็ ถ้าขึ้นใหม่ก็จะเจอหนู บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะพี่ๆที่อยู่กับหนู ขอบคุณนะคะ